อืมนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งของ Italy นะคะ ที่ Bergamo città alta นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มก็จะมืดๆนะคะ ก็จะมีไฟแสงสีเสียง อันนี้ให้เห็นสดๆ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่เนาะ คนไม่ค่อยเยอะ แต่วิวสวยมากๆ คนน่าจะไปอ่า holiday กันหมดเลยนะ Vacanza no tanti นี่นะคะ ก็จะมีคนไม่เยอะนะคะ วันนี้โล่งๆ สบายๆนะคะ ก็พามาชมวิวสวยๆเนาะ ตอนกลางคืนก็มองไปเห็นไฟเยอะๆไหมคะ ก็จะเป็น airport นะคะ ก็จะมองไปก็จะเป็น airport เนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาเที่ยวนะคะ เป็นวิวสวยๆเนาะ อันนี้คนก็บางคนเขาก็จะเดินขึ้นมากันนะคะ ใช้เวลาเดินขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ บางคนก็จะใช้เอ่อรถไฟ แต่ว่ารถไฟก็จะเสี่ยงเนาะเดินดีกว่านะคะ บางคนเขาก็จะเดินมา นี่นะคะ ก็จะเป็นเมืองเก่าแก่เนาะ ถนนนี่ก็เก่าแก่นะคะ เขาสร้างมาเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมเนาะที่เคยมาถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะ แถวๆนี้เนาะ นี่นะคะ ก็ให้ดูซ้ำๆมันก็จะเป็นอะไรที่สวยเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน แต่ว่าวิวมันก็จะมีสวยๆเห็นไหมก้อนหินเขาทำถนนด้วยก้อนหินนะคะ รถไม่สามารถขับขึ้นมาได้นะคะ ก็เขาก็จะให้คนเดินมาแบบนี้นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ถ้าใครได้มา holiday ก็จะดีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งข้างบนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นประตูเข้านะคะ เห็นไหมบางคนก็จะขี่รถมอไซค์มานะคะ บางคนก็ขึ้นรถบัส หรือว่าจะเป็นรถไฟรางก็มีนะคะ เราก็จะพาขึ้นมาทางนี้ ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นวิวไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ที่เมืองไทยคงจะนอนกันหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีรถไฟ เออ รถเมล์ขึ้นมานะคะ บางคนก็มอไซค์ นี่นะคะ พอเราเดินมามันก็จะเป็นมุมนี้ที่เคยถ่ายบ่อยๆ แต่วันนี้ไลฟ์สดให้ดูเนาะ ขี้เกียจถ่ายวิดีโอนะคะ เผื่อใครมาย้อนดูทีหลังได้นะคะ นี่เนาะ เนี่ยก็จะเป็นมุม กล้องให้เราถ่ายก็มีนะคะ แบบส่อง ส่องดูวิวต่างๆเนาะมันก็จะมี มีมุมให้มองนะคะ
E c'è dentro altre cose, c'è dentro anche le valvole, tutte le valvole di scorso.
นี่เนาะ
Se ci si rompe la valvola,
อันนี้เราก็จะถ่ายเดินไปเรื่อยๆ
c'è dentro la valvolina piccola che si svita. Se si rompe la valvolina lì, poi
นี่จะเป็นมุม บางคนก็มาวิ่งออกกำลังกายดีมากๆเลยนะคะ นี่ มองลงไปนั่นก็จะเป็นถนน ที่คนเขาขับรถขึ้นมานะคะ นี่ เมืองเก่ามากๆเลยนะคะที่นี่ เมืองเก่าเห็นไหมวัยรุ่นเขาก็จะเดินขึ้นมากันข้างบน แต่เราจะไม่ถ่ายยาวนะคะ เพราะว่าเดินไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นวิวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เนาะเราไม่อยากให้คลิปมันยาวอุ๊ยอุ๊ย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อกล้องที่เขาส่งทางไกลกันนะคะ หยอดเหรียญลงไป นี่ พอเราหยอดเหรียญลงไปเราก็สามารถ ส่องดูวิวต่างๆได้ที่นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคนเขาก็จะเดินขึ้นมาที่เราเดินลงไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เนี่ยก็จะเป็น ทางเดินให้เราขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวการจะกลับไปหาทีหลังนะคะ เนาะเพราะว่า อยู่ข้างบนก็ เรามาเดินเล่นเนาะไม่สามารถตอบข้อความของเพื่อนๆได้ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน อันนี้มันก็มืดแล้ว